สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ และก็ขอต้อนรับเข้าสู่ Pokemon Battle ในเกม Pokemon Sword and Shield นะครับผม มาต่อกันกับทีมซีการร่าง 10% แล้วก็โซกาเลโอนะครับ แล้วก็มีคู่อย่างเรจิกิกัสกับมาตาโดกัส ก็เดี๋ยวจะพยายามส่งมาตาโดกัสกับเรจิกิกัสดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง แต่จากที่เล่นไปอีกหลายเกมนะ ต้องบอกว่า <laughs> ยากมากๆนะครับ คืออีกฝั่งเนี่ยก็มีวิธีการเต็มไปหมดเลยนะครับผมเพื่อที่จะรับมือกับเรจิกิกัสกับมาตาโดกัสเนาะ เพราะว่ามันก็เป็นคู่ที่ถือว่าตรงไปตรงมานะครับ คือมันต้องมาคู่กัน แล้วก็ กิกัสเนี่ยก็ ยังไงก็ต้องแปลงร่างนะครับซะส่วนใหญ่ โอเค เดี๋ยวรอคู่แข่งคนแรกนะครับ บางทีมันก็เจอเร็ว บางทีมันก็ <laughs> ไม่เจอนะ บัตเด็กพาวเกียโพลีกอน2กอริดันดากาโอกาเอ็นแล้วก็โอรอนเกะนะครับ คู่บัตเด็กพาวเกีย ถามว่าเรา เล่นกิกัสมาตาโดกัสได้ไหมใช่ไหม เขามี Trick Room นะครับ โพลีกอน2น่าจะอึดพอที่จะรับ Max Strike แล้วก็เปิด Trick Room ปะ อันนี้น่ากลัวอยู่ หรือเขาเปลี่ยนร่าง พาวเกียร์หรือบัตเร็กสู้เลยก็ได้เหมือนกันนะครับ เรามีทอนที่จะบล็อก Trick Room ผมว่าโอเค มาเราเล่น <laughs> เป็น EP ของคู่นี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ย ไฟเยอร์รวมๆก็โอเคนะ แต่ไม่อยากเจอบัตเร็กใน Trick Room นะครับ แล้วก็เอเลคีก็เช่นเดียวกัน สรุปก็คือเรา ควรจะบล็อก Trick Room ให้ได้นะครับ เรามีมาตาโดกัสอยู่ มาดูว่า เกมนี้จะเป็นยังไงนะครับสำหรับกีกัส ผมก็ลองแล้วไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่นะหมายถึงไม่ค่อยจะสำเร็จนะ <laughs> เพราะว่าฝั่งเขาเนี่ยมาดีกว่า Polygon 2 แล้วก็กาโอกาเอ็นโอเค แบบนี้เนี่ยเขาจะ fake out <laughs> มาตาโดกัสได้นะ โอ้ผม KO Polygon 2 ไม่ได้แน่ๆนะ น่าจะอย่างนั้น เพราะว่ามันถึกมากๆนะครับ หรือเขาเปลี่ยนร่าง Polygon น่าจะไม่นะ ทีมนี้น่าจะเล่นเป็นบัตเด็กพาวเกีย อ๋อเราเจอ Fake Out นะครับ งั้นก็น่าจะ GG หรือเปล่า ถ้าเกิดผม KO กาโอกาเอ็น ใช่ไหม เราก็เจอเปลี่ยนตัวฟรีนะฮะ เป็นบัตเร็ก เผื่อว่าเขาไม่ได้ Fake Out แต่น่าจะ Fake Out Trick Room อ่ะ มันดูไม่ เราก็ไปขัดอะไรเขาไม่ได้นะ โอเค ถือว่า ทำดีนะฮะ แต่ทีมนี้ก็แข็งแกร่งมากอยู่แล้วด้วยนะบัตเด็กพาวเกียร์นะครับ แล้วก็ การเปิด Trick Room เนี่ยก็ส่ง Fake Out Trick Room หรือไม่ก็ โอ้วัดเดี๋ยวก่อน เขาไม่ Fake Out นะฮะ เนี่ย Max Strike มันไม่พอนะครับ เฮ้ย แบบนี้ผมได้ถอนนะเนี่ย หรือเขาจะถอนผมหรือเปล่า แค่ Parting Shot นะฮะ โอเค เราจะโดน Parting Shot นะครับ แต่ว่าเราบล็อก Trick Room ได้ก็ต้องแลกกัน หรือผมไม่เปลี่ยนร่าง Gigas ก็เป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ โอเค เอาเกียร์ถูกส่งลงมา ขอเปิด Trick Room นะครับ เขาเหลือเลือดประมาณ 40% เราโดนลด Attack ไปจาก Parting Shot เอาเกียร์ก็เปลี่ยนร่างได้นะครับ เหมือนกีกัสจะพลังไม่พอนะ คือถ้าเกิดว่ากีกัสเนี่ย KO ใครไม่ได้นะครับ นั่นแหละจะเริ่มมีปัญหาแล้วช่วงท้ายเกม เขาเปลี่ยน P2 เป็นกาโอกาเอ็นได้เลย ดูไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ส่วน มาตาโดกัสเดี๋ยวผม protect ก่อนแล้วกัน มาตามนัด โอ้ถ้ามาแบบนี้ผมก็ ไม่น่าจะได้นะ ไม่ไหวหรอก เอเลคิไฟเยอร์ท้ายเกมผมส่งเอเลคิไฟเยอร์มาใช่ไหม จะพอได้ไหม จะพอมีหวังหรือเปล่า เดี๋ยวเขาเลือกเปลี่ยนร่างพาวเกียร์นะครับ โอเค แล้วก็โพลีกอนเลือดเหลือ 40% เรา protect ไว้ก่อนนะครับ เผื่อว่าเขาตีมาตาโดกัส Max Strike นะครับ ซึ่งก็ไม่น่าจะ KO เพราะว่าเราโดน Parting Shot ถือว่าลดพลังไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเกิดเราท้อนกาโอก็เจอ Trick Room นะ Max Whirlwind นะครับแรงมากๆ ทีนี้ ยังไงดีสิ เอาเป็นว่าผมก็ Max Strike อีกรอบหนึ่งนะครับผมโดนลด Attack อีกขั้นหนึ่งแล้วอ่ะ <laughs> มันจะจัดการกาโอกาเอ็นได้ไหมเนี่ย ผม Dazzling Gleam นะครับ ถ้าเกิดเขาไม่ Fake Out เนี่ยอย่างน้อย Dazzling บวกกับ Max Strike น่าจะ ดีพอ เอาล่ะผมว่าเริ่มจะเจ๊งแล้วนะ ไม่น่ารอด แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ทำให้ดีที่สุดนะครับ ไม่มี Fake Out นะครับผม หวังว่า Max Strike ดีพอนะครับก็จะเป็น Dazzling Gleam แบบเป้าเดี่ยวนะครับเขาคงจะไม่ Policy ใช่ไหมเอ๊ะเมื่อกี้เป็น Life Orb อะไม่ได้ดู เหมือนจะไม่ใช่นะครับ น่าจะเป็น Lustrous Orb แล้วก็ Max Quake นะครับผมก็น่าจะไปที่ Matadogas โอเค เหลืออีก turn หนึ่งใช่ไหม เราจะมี Fire นะครับที่สามารถ Snarl ได้ แล้วก็เขามี Polygon 2 Polygon 2 Snarl มันน่าจะไม่พอนะ แต่ถ้าเกิดเขาเปิด Trick Room ยังไงดีวะเนี่ย คือพาวเกียร์สามารถ ตีได้ตัวหนึ่ง โอเค P2 กลับมา โหเหลือเลือดอีกตั้งประมาณหนึ่งเลยนะฮะ <laughs> โอ้หรือเราจะ Fiery Wrath เพื่อลุ้นชะงัก คือ turn นี้เนี่ยพาวเกียร์แค่ตีกีกัสไปนะครับ ใช่ไหม ผม Crush Grip หรือว่า High Horse คือท่านี้เนี่ยมันจะแรงตาม เปอร์เซ็นต์เลือดของอีกฝ่ายนะครับ ถ้าเกิดเหลือน้อยก็จะเบาลงเนาะ ผมว่าตอนนี้กีกัสน่าจะง่อยแล้ว อันไหนแรงสุดอะ <laughs> ใส่โพลีกอน เฮ้ย Ice Punch Ice Punch Ice Punch Freeze ไหม ตอนนี้คือต้อง RNG แล้วคุณ Air Slash ก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเค ผมจะเลือกไปทางที่จะบล็อก Trick Room นะ เอาวะต้องสวดมนต์กันหน่อย เนี่ยดูดิ ถือโคตรๆนะฮะ หรือว่า Crush Grip มันดีพอวะ ผมดูจากตัวเลขแล้วน่าจะไม่ เขาใช้ Recover โอ้จบเลย จบจ้าด ผมว่าไม่น่าจะ KO Polygon ได้นะครับ ถ้าเกิด คือ Polygon เลือดเหลือน้อยถ้า Crush Grip มันจะเบามาก โอ้ยากยากยาก ตอนนี้เรามี เอาเป็นว่าผมใช้เป็นอะไรดี เรา T-Bolt T Specs T-Bolt แล้วก็ เทอร์นี้ผม Fiery Wrath แล้วกัน หรือเราใช้เป็น T-Bolt ใส่ Palkia หรือ T-Bolt Snow ร้านแล้วกัน เราลุ้นชะงักอะตามนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่เขาก็แค่ Earth Power สวนกลับมาใช่ไหม แต่เราอาจจะชะงักคู่ก็ได้ turn เมื่อกี้ถ้าเกิด Polygon ไม่ KO ใช่ไหมImpulse นะครับ อันนี้ก็เป็นเซตของ Polygon ที่ น่าจะได้เห็นกันเยอะขึ้นนะครับ ค่อนข้างจะกวนอยู่นะ แต่ว่าเป็น Palkia ที่ Trick Room นะครับ Damage เราน่าจะไม่ไหวแล้วนะฮะ เพราะว่า คือเป้าหมายของกีกัสเนี่ยต้อง KO นะครับต้อง KO ถ้าเกิดเขาสามารถยื้อไปได้เนี่ยก็เป็นไปได้สูงที่ สุดท้ายแล้วเนี่ยฝั่งกีกัสจะแพ้นะครับ เขาเปิด Trick Room แล้วนะฮะเขา เดี๋ยวเขาก็มีบัตเร็กมาใช่ไหมถ้างั้นผมคิดว่าน่าจะไปต่อยากแล้วนะครับโอเค โพลีกอนใช่ไหม ทีนี้ลองคิดว่า lead ของเขาเนี่ย โซกาเลโอกับซีการจะไหวหรือเปล่า เขาก็มี Fake Out ใส่ซีการ์ดได้ สมมติเขารู้ combo Fake Out ซีการ์ดแล้วก็ Trick Room ก็คือเขาเปิด Trick Room ได้อยู่ดี ถูกไหม ถ้าเกิดว่าเป็น โซกาเลโอซีการ์ดนะครับ ส่วนฝั่ง กีกัสมาตาโดกัสเนี่ย KO Polygon ไม่ได้นะ หรือเราเน้นเป็น KO หรือเราปล่อยให้โพลีกอนเปิด Trick Room ไป แต่เรา KO กาโอกาเอ็นนะครับ ทีนี้บัตเร็กก็จะลงมาใช่ไหม แล้วก็น่าจะมีโพลิซีบัตเร็กด้วยนะครับ เราก็สู้ยากอยู่ดีนะครับ ผมว่า มันก็สู้ยากเลยนะ ทุกทีม meta ผมว่าสู้ยากหมด กับถ้าเกิดใช้ทีมนี้นะ การะการะอโลล่าเหรอ ทีมนี้เป็นทีมเช่าหรือเปล่านะ แต่ผมก็ยังไม่ได้รู้เซตของทีมนี้นะครับโอเค แลนโด อีเวลทัล ไคโอกา กริม สงสัยจะไม่รอด มา กีกัส นายทำได้ เรา KO ใครได้บ้างเนี่ย กริม ได้ไหม กริม การาการาได้ปะ ถ้าเกิดเขาเปลี่ยนร่าง น่าสนใจเหมือนกัน แล้วก็ไฟเยอร์ก็ใช้ได้ ส่วน เอเลคีเนี่ย เจอดูดไฟฟ้า โอ้ my god โซกาเลโอเหรอ ได้ไหม โอ้โห ไฟเยอร์โซกาเลโอ โอ้ยาก คือเราจะ KO ใครใช่ไหม ถ้าเกิดเขาส่งกริมมาเนี่ย ยังพอได้ลุ้น เพราะว่าเราน่าจะ KO กริมได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวอื่นเนี่ย มันสามารถเป็น choice แปลงร่างได้หมดเลย กริมไคโอก้านะครับ น่าสนใจ เขามี Water Spout ใช่ไหม เราไม่เห็นว่าเป็นสคราฟหรือเปล่า แต่ก็ต้องลุยเลยแล้วกันนะ กริมอาจจะเปลี่ยนตัวก็ได้นะครับ ผมว่ากริมเปลี่ยนตัวเป็นอะไรสักอย่างที่รับ normal อ่ะ สวยเลยนะครับ หรือผม ตีไคโอก้า ทำไมผมรู้สึกว่า Max Strike ใส่กริมมันค่อนข้างจะตรงไปตรงมา โอเคเขาไม่เปลี่ยนตัว ถ้างั้นเราน่าจะ KO กริมได้นะครับ แต่เราจะโดน Water Spout อ่ะ เลือกยากแฮะ แล้วก็กีกัสเนี่ยเวลาเปลี่ยนร่างก็นั่นแหละ KO ได้ทีละตัวนะครับ <laughs> ก็เป็นร่างไคโอก้าเหมือนกัน อย่างน้อยก็เป็นแม็กไกเซอร์นะ แต่มันก็ไม่ได้ต่างกันมาก ถ้าแบบนี้เนี่ย อันนี้คือดีสุดแล้วก็คือผมตีกริมนะครับ แล้วก็เขาแปลงร่างเนี่ยก็แปลว่าเราน่าจะได้ออกก่อน ส่วนมาตาโดกัส โอเค Max Strike KO ไหม หรือจริงๆไม่KO นะครับ ทีนี้เนี่ย น่าสนใจ โอ้ผมไม่ได้เอาเอเลคิมาล่ะ แต่เขาน่าจะมี การะการะหรือเปล่า โอ้ถ้าเกิดเขาไม่ได้เอาการะการะมานี่ โอ้เอเลคิดีเลยอ่ะ เขาตีมาตาโดกัสนะครับ โอเค ติด Protect มาดูกันว่ากีกัสจะ ไปได้อีกแค่ไหนนะครับ โอ้ Life of Kyogre โอเค ถ้าเป็นมาตาโดถ้าเกิดเป็นตัวแบบว่าการะการะอย่างเงี้ยผม Max Quake ได้นะครับ ถ้า Max Quake มันจะ Boost Special Defense ใช่ไหม มาอีกตัวหนึ่งเขาจะส่งอะไรมา เมตากรอส เมื่อกี้นี่เปลี่ยนกริมเป็นเมตากรอสนะ โอ้โห สบายเลย เดี๋ยวดูก่อน อีกตัวยังเป็นยอดนักบินอย่าง e v e l t o l แลนโดได้นะ มันดูแบบ เอ๊ะมันน่าจะเปลี่ยนตัวนะ แบบดูแบบ <laughs> เดี๋ยวผมแค่ Quake ไคโอก้าเอาแบบ safe safe ผม Quake ไคโอก้า แล้วก็จุดไฟเมตากรอส ถ้าเกิดได้จุดนะ เป็นเมตากรอส Protect นะครับ โอเค ทางนั้น Quake ไคโอก้าก็ถือว่า ได้อยู่ แต่ว่าเราจะไปจุดไฟเมตากรอสไม่ได้ใช่ไหมน่าเสียดายนิดหนึ่ง ทีนี้ไคโอก้าน่าจะตีมาตาโดกัสนะ หรือเราจะรับได้ ไม่ เอาละมาตาโดกัสไปแล้ว พลังลดลงไปครึ่งหนึ่ง เรามี Fire นะครับ อ๋อ งั้นเอา Fire มาแล้วกัน โอเค เราลด speed ไปแล้วนะ เพราะงั้นเนี่ยเราจะ Snarl ได้ก่อนนะครับ แล้วก็ชนะทางเมตากรอสด้วย เมตากรอส Policy ปะเนี่ย เป็นไปได้นะ มีแลนโดบูโดสให้ ทางนั้นเนี่ยผม แต่ Snarl บวกกับ Quake มันจะดีพอปะ ตอนนี้ Max อะไรก็ตามน่าจะไม่ KO ไคโอกาแน่ๆ ทางนั้นผม Quake เพื่อเพิ่ม Special Defense ดีกว่า แล้วก็ Snarl Snarl ลดไปประมาณ 40 เกือบ 50% นะครับ หรือผม Fiery Wrath ไปเลยวะ เพราะว่า Max Quake มันก็ดีพออยู่แล้วป่ะ โอ้โห ถ้าเกิดไม่ KO เมตากอนนี่ยุ่งเลย โอ้ย ผมพลาดปะเนี่ย คืออย่างน้อยเราได้ลดพลังไคโอกานะครับ อีกตัวหนึ่งยังไม่เห็นใช่ไหม เสียดาย ไม่รู้ว่าเลือกสนามนี้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ คือมันก็ดูแบบว่า policy นะ เราก็ไปตี <laughs> โอ้ แต่เมื่อกี้เนี่ย เมตากอสออกก่อนนะครับ เพราะว่า slow start ทำงาน โอเค ทีนี้ยังไงดีสิ เมตากอสอาจจะ protect อีกรอบ ผม Earthquake ได้ Earthquake Protect เราทำอะไรได้อีก เอาแรงสุดคือ Earthquake นี่หว่า ใช่ไหม ทางนั้นเดี๋ยว Earthquake Protect ก่อน Earthquake Protect โอเค Metagross ดีไม่พอนะฮะ ก็มี Thunder นะครับผม ไม่ติดชา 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 โอ้น่าสนใจ <laughs> turn ต่อไปใช่ไหม ผมก็ Earthquake ไปเลยมั้ง เดี๋ยวขอดูอีกตัวหนึ่งก่อน ไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสหรือเปล่า เอาเป็นว่าผม Protect แล้วก็ Earthquake นะครับ ถ้าเกิด Protect ได้กีกัสก็ไม่โดน หรืออีกตัวหนึ่งไม่ใช่ตัวบินนะ ถ้าไม่ใช่ตัวบินเนี่ยคือเป็นการะการะนะเนี่ย ถ้าเกิดเป็นแลนโดหรือว่าอีเวลทอผมว่ายังชนะยากอยู่ ใครโอกาส Protect โอ้ เอาละมาน่าสนใจละ สิ่งที่เป็นไปได้มีอะไรบ้าง ถ้าเกิดเป็นการะการะนะ ผมว่าได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้น อ๋อ เป็นการะการะจริงด้วย ตอนนี้ไคโอก้า protect ไปแล้ว ผมก็แค่ใช้ เมื่อกี้ผม Earthquake ตัวเองลดไปเท่าไหร่ คำถาม และอีกคำถามหนึ่งคือ กีกัสกับการะการะใครจะได้ออกก่อนใช่ไหม ผม High Horse บวกกับ Earthquake นะครับ Rock Slide ก็ได้ ผม Rock Slide แล้วกัน ถ้าเกิดกีกัสได้ออกก่อนเนี่ยก็ KO นะ มั้ง ผมไม่อยาก Earthquake แล้วตัวเอง Critical อ่ะ แล้วทีนี้เนี่ยการะการะมันตีได้แค่เป้าเดียวถูกไหม โอเค โอ้ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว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  โอ้ Poltergeist นะครับ เอาละ เอาละ เมื่อกี้ผม Quake ไปมันลด ไม่ได้ดูว่า Quake ตัวเองลดเท่าไหร่ ชิบหายละ ไอพันได้ไหม ไม่รู้อ่ะ โอเค มีโอกาส มีโอกาส 95% นะครับ ที่ผมจะชนะในเกมนี้ แล้วก็มีโอกาส 5% ที่ผมจะแพ้ คือมันคงไม่ออก 5% หรอก จริงไหม โอเค ขอบคุณครับ อันนี้ต้องบอกว่ายังดีที่เขาเลือกการาการะมาเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดเป็นแลนโดหรือว่าอีเวลทอล ผม Rock Slide ใส่แหละ คือถ้าเกิดผมจะตีแลนโดด้วยใช่ไหม ก็คือผม Rock Slide นะครับ แล้วทีนี้ แลนโดยังไงก็รอดแน่นอนนะครับ เขาก็ Earthquake เราได้ใช่ไหม ส่วนถ้าเกิดเป็นอีเวลทอลก็โดน Rock Slide แรงหน่อย แต่ว่าเขาจะมีท่าชนะทางเหมือนกัน หมายถึงความมืดชนะทางนะครับ คือผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดเป็นแลนเอ้ยเป็นอีเวลทอลเนี่ยมันจะ KO โซกาเลโอไหม เพราะว่า การะการะเนี่ยมันแรงมาก เพราะว่ามีไอเทมเฉพาะตัวใช่ไหมที่มันจะเพิ่ม Attack ขึ้นนะครับ ก็เลยสามารถ KO ในส่วนของโซกาเลโอนะครับ ก็ยังเป็นไปได้หลายทางนะ ถ้าเกิดเขาเลือกเป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่การะการะนะครับ แล้วก็เมื่อกี้โอเคผม Rock Slide High Horse นะไม่ดีพอ เมื่อกี้ Earthquake ถ้าเกิด Earthquake แล้วกิกัสรอดเนี่ยก็ จบเหมือนกันนะครับ โอเค โอ้ก็ งงงวยนิดหน่อยนะ แต่ก็ตามนั้นนะครับ โอเค ก็จบกันไปกับทีมนี้นะครับผมเรจิกิกัส มาตาโดกัส แล้วก็คู่ซิกา 10% กับโซกาลิโอนะครับผม ก็ EP นี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูเข้ามารับชมกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ